ใจ นะครับนะนะครับแต่อย่างอย่างลุงจิมเนี่ยเขาไปไหนไม่ได้ นะครับไม่รู้เพราะอะไรนะครับเขาอายุมากแล้วหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับเนาะเราก็ไม่รู้นะครับโดนไล่ยังไงครั้งที่แล้วเดี๋ยวโดนไล่ออกจากบ้านเลยนะครับเออนะครับตอนที่นะครับเออนะครับไล่นะครับถ่ายทอดสดออกเลยนะนะครับเออนะครับเห็นไหมล่ะเออออกข่าวออกข่าวด้วยนะเป็นข่าวด้วยนะครับไล่ลุงจิมนะครับเออถ้าไม่ถ่ายถ้าไม่ถ่ายสดนะครับออกไปเลยเห็นไหมพอบนเขาเป็นยังไงพอขึ้นบนเขาเห็นไหมล่ะนะครับถ้าพฤติกรรมแบบนั้นเห็นไหมมันก็สั่งลบคลิปหมด เห็นไหมล่ะนี่แหละครับคนดีของ เอฟ ซี นะครับสั่งลบคลิปอ่ะ นะครับเท่ากับนะครับถ้าบาปนี้นะครับถ้าสมมุติว่านะครับวันนั้นนะครับจำเลยถูกตัดสินให้ประหารชีวิตนะครับบาปนี้นะครับที่มันมีมาได้ถึงทุกวันนี้นะครับนะครับบาปที่ช่วยจะ เอฟ ซี ที่จะช่วยจำเลยให้รอดพ้นจากคุกนี่นะบาปนี้ เอฟ ซี ก็จะได้รับไปทั่วหน้าหมด นะครับ เอฟ ซี ก็จะได้รับไปทั่วหน้าหมดนะครับถือว่าเป็นการส่งเสริมนะครับจำเลยนะครับบาปเหล่านี้นะครับทั้งหลายเหล่านี้นะที่ไปด่าว่าพระไปตำหนิติเตียนพระเนี่ยนะครับนะครับหกร้อยแล้วก็โอ้ขอบคุณมากนะครับนะที่ไปตำหนิติเตียนพระเนี่ยนะครับ เห็นไหมบาปและพฤติกรรมเหล่านี้ก็จะตกสู่จำเลยทุกๆคนหมด นะครับเออนะครับไปปกป้องอ่ะนะครับถ้าบาปนี้นะครับจำเลยได้รับนะครับเออแล้วติดคุกแล้วโดนประหารชีวิตนะ เอฟ ซี นะครับของจำเลยทุกๆคนนะครับเออมันก็จะได้รับผลกรรมไปทั่วหน้ากันเลยนะครับก็เท่ากับนะครับช่วยกันปกปิดนะครับเออเรื่องที่เออเรื่องที่นะครับเออภาคเด็กนะครับภาคเด็กไปโจกอกพ่ออกแม่เขานะครับจนทำให้ถึงแก่ชีวิตนี่นะครับ เอฟ ซี เหล่านี้ก็จะแบ่งบาปกันไปเท่ากันหมดเลยนะครับไม่มีคนละเล็กละน้อยไม่ใช่นะนะครับบาปมันก็จะเท่ากับจำเลยที่ได้รับนั่นแหละ นะครับบาปมันก็จะได้เท่ากับจำเลยที่มันได้ทำกระทำลงไปนั่นแหละ นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับชูชีนะครับนะครับ มาอ่อนณเดชน์อาชีมาอ่อยฮะณเดชน์อาชีนะครับว่าอ่าอ่าอย่ามาบอกนะครับอู้ยนะครับใครนะชูชีนะครับรอจังเลยนะ น่าสงสัยจะเป็นกิ๊กใหม่ของชูชีหรือเปล่านะครับว่าอ่า นะครับแล้วผมรักกันหน้าที่ครับลุงนะครับคนเดินทางนะครับนะถูกต้องแล้วนะครับเห็นไหมล่ะเออนะครับเรานะครับเป็นคนไทยนะครับ ถ้าเห็นสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามนะครับเราอย่าไปสนับสนุนอย่าไปสรรเสริญเยินยอ นะครับเออสิ่งไม่ดีไม่งามเหล่านี้นะครับมี FC บางกลุ่มบางพวกนะครับมีประชาชนคนไทยบางกลุ่มบางพวกนี่นะครับไปเข้าข้าง FC นะครับถึงบางคนถึงขั้นไปด่าว่าพระเลยนะครับไปตำหนิติเตียนพระสงฆ์องค์เจ้า นะครับเห็นไหมล่ะบาปเหล่านี้นะครับมันก็จะเกิดกับ FC เหล่านั้นนะครับแล้วถามว่านะครับทำไมคุณเอาตัวของคุณไปลงนรกนะครับเพื่อ จำเลยคนนี้นะครับ เอาตัวของคุณไปหย่อนลงนรกเพื่อจำเลยคนนี้ นะครับ นะครับคุณ FC พวกนี้ทำเพื่ออะไรนะครับไปตำหนิติเตียนพระสงฆ์องค์เจ้านะครับยังไปด่าพระอีกนะบางคนถึงกับด่าพระเลยนะครับเออที่ไปกระทำกับจำเลยอย่างนี้นะครับเห็นไหมล่ะนะครับผลกรรมของมันเดี๋ยวมันก็นะครับมันเหมือนกับว่า FC เหล่านี้นะครับยอมนะครับยอมที่จะตกนรกนะครับ อ่ายอมที่จะตกนรกไปพร้อมกับจำเลยนะครับ นะครับถ้าอย่างนี้นะครับ FC เหล่านี้เราไม่ต้องดึงเขากลับมาแล้วนะครับไม่ต้องดึงเขากลับมาแล้วนะครับ นะครับเขาเกินคนไปแล้วนะครับไม่กลัวนรกอ่ะนะครับไม่กลัวนรกจะกินหัวกินกระบาลน่ะ นะครับเออนะครับมันรักจำเลยถึงขั้นว่าเอาตัวของตัวเองเนี่ยนะครับเอาประวัติที่ดีของตัวเองนี่ที่เคยผ่านมานะครับไปบังจำเลยนะครับแล้วด่าพระด่าเจ้าเนี่ย นะครับ หาได้ยากนะครับ หลงไหลถึงขั้นที่ว่าไปด่าพระด่าเจ้าแทนจำเลยเลยอ่ะ นะครับลุงลุงลุงอย่าหลงคันลมชูชินะอย่ามาบอกอุ้ยนะครับไม่ได้นะครับว่าอ่าอ่านะครับชูชิสวยนะนี่ นะครับชูชิก็พูดไปแล้ว นะเออวันก่อนเขาก็ไปทำฟันทองให้โทนี่นะครับทุกวันนี้ยังไม่เจอเลยนะครับนะเดี๋ยวลุงมงคลจะเป็นหลอกเอาฟันทองจากชูชินะครับ